ว้า ผู้สาวมาเกี่ยวเขาผู้สาวมาทางไหนนี่คืองามเถอะวะ อุ้ยผู้สาวเจ้าชื่อว่าเพียงนี่
ชื่ออายจ้า
ไม่ในสาวอายเจ้ามีแฟนหรือบ่นี่
ยังบ่มีจ้ายังบ่มีคนดูแลเลย
ว้ายังบ่มีคนดูแลเลย ว้าอันนี้ก็ใกล้นาเที่ยงแล้วเนาะ ว้าเดี๋ยวข่อยดูแลเจ้าเองซะเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยไปเฮ็ดแนวกินมาเจ้ากินเนาะ
ได้จ้า
เฮ้ย
ทำอร่อยอร่อยนะ
โอ้ยได้แบบแซ่บๆเลยล่ะวะ โอ้ยข่อยเป็นเชฟสบายเจ้าเกี่ยวถาเด้อเดี๋ยวเที่ยงข่อยเอาลงมาส่งเด้อซะ
ได้จ้า
โอ้ย
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับโอ้โห วันนี้นะครับเชฟแบงค์นะฮะจะจีบสาวนะครับโอ้ยเลยต้องมาทำอาหารให้กับสาวๆที่กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับโอ้โหเราไม่รู้นะครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับตอนนี้ครับเชฟแบงค์ครับตั้งกระทะและเอาอะไรลงไปครับตอนนี้น่าจะเป็นรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับโอ้โหเมนูในวันนี้จะมัดใจสาวๆได้หรือเปล่านะครับเนี่ย แล้วตอนนี้ครับเอาอะไรตามลงไปครับซอสมะเขือเทศนะฮะเปลืองเครื่องปรุงมากเลยนะครับโอ้โหแล้วหลังจากนั้นครับอะไรครับน่าจะเป็นซีอิ๊วขาวนะฮะ แล้วดูสิครับท้องฟ้าดูทุ่งนาของเชฟแบงค์สิครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับโอ้ยแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวนะครับเหมือนกับจะทำน้ำซอสนะฮะ แล้วจากนั้นครับเอาโครงกระดูกหมูครับเป็นซี่โครงสับนะครับเป็นชิ้นๆพอดีคำนะฮะลงไปผัดกับน้ำซอสนะครับโอ้โหและหำแปดเหมือนเดิมครับโอ้ นี่แหละครับเชฟแบงค์ตัวจริงครับ หลังจากนั้นเชฟแบงค์ครับปล่อยให้ตุ๋นนะฮะโอ้เสร็จแล้วครับ และเมนูนี้นะครับน่าจะเป็นเมนูตุ๋นซี่โครงน้ำแดงครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหและดูสิครับสีสันฮะ น่ากินมากเลยนะครับเนี่ยเห็นแล้วหิวเลยครับโอ้ขว้างกระทะทิ้ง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 ทิมเหมือนเดิมโอ้ยพูดไม่ถึกแล้วฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
กูคือเก่งเลยวะเขาต้องแซ่บในฝีมือกูแน่นอนเลยวะ ลงไปหาเขาดีกว่าวะไป ผู้สาวเร็วเร็ว
โหเชฟทำอะไรมาเนี่ย
เออ ไม่อาหารที่ดีสุดของข่อยแล้วนี่
เชฟดูสิมันดูไม่มีสารอาหารสารอาหารไม่ครบถ้วน
โอ้ ว้าข่อยเห็ด
ผักก็มีแค่นี้
ข่อยเห็ดมาสุดฝีมือเลยดินี่
โอ้เชฟมันไม่ถูกตามหลักโภชนาการเลย
บ้าเพื่อข่อยอยากดูแลเจ้าเลยดินี่
ก่อนจะดูแลหนูดูแลตัวเองก่อนไหม
โอ้
โหเชฟไปทำมาใหม่เลยเอาที่มันมีสารอาหารมากกว่านี้หน่อย
ว่าเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาดูแล ถึงให้ซ้ำโอ้ยเหตุยังวะ อาบักขี้เล็กกับบักด็อกเตอร์บ่วะแม่นยังที่มีสารอาหารวะ โอ้ย สาเหตุมาดิ จมใส่เฮาเฉยเลยโอ้ย
เห็นเขากูเลี้ยงปลาโลมาไปเป็นหมื่นโตลอยไปลอยมา
เป็นหมื่นบุ
เออ
โอ้
บ่ได้รวมปลาสลามนี่อีกแสนโต
ปลาสลามอีกแสน
เออหากบ่ทันได้ปล่อยขังไว้ในถุงอยู่
โอ้
ชะกูเลยใหญ่ด้วย
โอ้
ให้มันเรียน
โอ้
มาได้ใส่กูเลยนี่
มาน้ำมาสูแล้วมาแต่นาหู
มาแต่นะ
เออ
อยากเห็ดเพียง
สู้ว่านี่ เอาเพียงไปเห็นแนวกินมันยังมีประโยชน์วะ
ขมิ้นนะ เอาไปเห็ดแนวกินนะ แนวมันมีประโยชน์นะ
ฮะขมิ้นบ้านเฮานี่ฮะ
เออ
ว้ายไปหาใส่วะ
เดี๋ยวขุดเอาแล้วบริอึดบริยาก
ฮะกูไปหาคนด้วยซะ
เออเออ
โอ้
ไม่มี
โอ้ยมันจักได้อยู่ซื่อเนาะกกอันนี้ อยู่เท่งสวรรค์หูบ่ฮึ โอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว ดังกูนี่ก็ยังดีอยู่เนาะ อุ้ยป้าเจอแล้ว อุ้ยของเท่เลยวะว้าคือหอมเลยวะ เจอแล้ววะ หืม สมพ่อยังมีประโยชน์ โอ้ยเอาไปตำดีกว่าวะ
เชฟเสร็จหรือยังเนี่ย
ว่าคอยพบตำมานี่เลย
ทำอะไรเนี่ย
ผมสกัดน้ำขมิ้นเลยเห็ดอาหารที่มีประโยชน์ให้เจ้ากิน
โอ้เชฟทำอะไรให้มันยุ่งยากเนี่ย
ฮะเฮ็ดอะไรซะ
นี่ นี่ QminC น้ำขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
ฮะ
เคยเห็นไหมตัวนี้จะบอกว่าช่วยบำรุงตับต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งต้านไวรัสได้สิบสามชนิดด้วย
ฮะแล้วมันหาซื้อได้อยู่ไสนี่
เซเว่นอีเลฟเว่นไง
ฮะป้า
ยี่สิบห้าบาท
ฮะยี่สิบห้าบาท
ไม่มีสารกันบูดด้วยกินทุกวันล้างสารพิษ
ป้าขอไปซื้อก่อนนะวะโอ้ย ว้า แซ่บ กินง่ายสดชื่นแถมมีประโยชน์อีกโอ้
QminC เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน ดื่มทุกวันล้างพิษทุกวัน